ถ้าคุณเลือกกินอาหารได้แค่หนึ่งมื้อสุดท้าย คุณจะเลือกแบบโอมากาเสะหรือแบบบุฟเฟ่ครับ สวัสดีครับ พี เจ พรศักดิ์เจียมสว่างพร ซี อี โอ and Co-founder BEQ Group ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดนัยธรรมพิบาล Medical Director BEQ Hair Center ครับอือฮึ
หลายคนถามไปเลยว่าโอมากาเสะกับบุฟเฟ่เนี่ยข้อแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างฮะ
คือต้องถามส่วนตัวผู้ที่มีประสบการณ์สูงกว่า
โอเค
<laughs> ครับผมถ้าเป็นพี่
ประสบการณ์กิน
พีเจ เองครับผมระหว่างอาหารบุฟเฟ่กับอาหารอ่ะซูชิโอมากาเสะครับ
ครับผม ครับ
พี่จะเลือกอะไร
ผมก็หนึ่งอยากเลือกอันที่มันเหมาะกับตัวเองก่อน
ครับ
นะครับ คุณภาพวัตถุดิบต้องดี
อือฮึ
คนทำต้องเก่งต้องมีฝีมือ
ครับ
อันนี้คือสำคัญมากแล้วต้องอร่อย
อือฮึ
แล้วถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์อ่ะมันมันไม่ได้มันหาบุฟเฟ่ต์ที่อร่อย คุณภาพวัตถุดิบด
อือีฮึ
คนทำเจ๋งกินแล้วไม่ท้องเสีย
อือฮึครับ
มันหายาก ถ้ามีราคาก็สูงซึ่งไม่แตกต่างกับโอมากาเสะเลยเอาจริงๆ
ครับ อือฮึ อ่ะใช่ ใช่ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวผมผมก็จะเลือกอย่างเงี้ยครับ เอาอันที่มันเหมาะกับเรามากกว่า เป็นโอมากาเสะที่เหมาะกับเรามากกว่า
ถูกต้องครับ ไม่ต่างกัน ถ้าเป็นผมเลือกก็คือก็คงต้องเลือกอะไรที่มันแบบมีคุณภาพดีนะครับ
ครับผม
คือเรื่องของบุฟเฟต์คือส่วนตัวคือต้องบอกว่าไม่ได้เป็นคนกินสายบุฟเฟต์เลย คือกินเอาคุ้มแต่คือไปนอนไม่หลับจุกปวดเสียดท้องหลังจากนั้นนี่คือไม่เอาแล้ว
อืม ไม่รอด <laughs>
ไม่ไหวนะครับผมคือพอเรามาเป็นในเรื่องของงานปลูกผม
ครับผม
มันก็คือต้องบอกว่าเพราะว่าเราปลูกผมแต่ละคนเนี่ยครับมันเหมือนเป็นงานที่จะต้องออกแบบเฉพาะคนไข้แต่ละคนอยู่แล้วความหนักความยากของแต่ละคนมันไม่เท่ากันบางทีคนไข้เขาก็คิดนะครับว่าปัญหาของเขานิดเดียวเอง
อืม ครับ อืม
แต่คือจะมาให้แบบว่าเป็นราคาเดียวบุฟเฟ่แต่ปลูกกระจึงเดียวแค่เนี้ย
อืม ไม่คุ้ม
บางทีเขาก็รู้สึกว่าไม่คุ้มทั้งที่เป็นบุฟเฟ่
ครับผม อา เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากทุกๆคนก่อนนะครับว่าเวลาเราจะเลือกทำหรือว่าเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้มองถึงหนึ่งคือผลลัพธ์ของมัน
อ่า อือฮึ
เพราะว่าปลูกผมอย่างที่คุณหมอบอกครับทำได้
ครับ อือฮึ
น้อยครั้งมากๆ หนึ่งถึงสองครั้งในชีวิตเอง
อือฮึ ครับ
process ในการรักษาครับ ถ้าเกิดเรา
อือฮึ
ทำไม่ดีเนี่ยการเอากราฟออกมาการอยู่รอดการปักลงไปก็จะต่ำด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายขยายความนี้ก่อนเพราะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเวลาเราเอาผมออกมาแล้วเนี่ยมันไปปักได้เลยหรือว่ามันต้องอยู่ข้างนอกได้นานไหมแล้วอัตราการรอดชีวิตเนี่ยมันเยอะมากน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยอันไหนบ้างครับ
อือฮึ อือฮึ เยอะแยะมากมายเลยนะครับคือเอาเป็นว่าพอเราเอาเส้นผมออกมาจากหนังศีรษะแน่นอนมันถูกกระชากออกมาจากจากเส้นเลือดมันจะนับถอยหลังว่าฉันจะตายแล้วตลอดเวลา
ครับ อืม
คราวนี้มันก็จะต้องมีการเตรียมใช่ไหมครับคือพอเราเอาผมออกมาปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถจับคนไข้เอาผมออกมาหนึ่งชิ้นแล้วจับพลิกตัวปุ๊บแล้วก็ลงมาปัก
อา
อ่ะแล้วก็พลิกความใหม่นะคนไข้
ครับผม
แล้วดึงออกมาใหม่ไม่มีใครทำอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยรากผมหรือกราฟผมที่เราเอาออกมานั้นมันจะต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมภายนอกร่างกายเป็นระยะเวลาหนึ่งเราก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิว่าต้องอยู่ข้างนอกด้วยอุณหภูมิประมาณไหนเซลล์จะได้อยู่ภายนอกได้นานขึ้นสารอาหารต้องหล่อเลี้ยงระยะเวลาในการปลูกยาวนานเกินไปไหมนะครับว่าคือออกมาอยู่ข้างนอกนานเราก็ต้องเอาลงกลับปลายทางให้เร็วมากขึ้นนะครับนี่คือตัวอย่างของปัจจัยที่มีผลต่อการรอดหรือการปลูกขึ้นของเส้นผมครับ
ครับผม คุณหมอครับแล้วหลังจากที่
ครับ
อัตราการรอดของเส้นผมที่บอกว่าขึ้นอยู่กับระยะเวลา
อือฮึ
น้ำยาต่างๆที่เอาไปใช้เนี่ย
ครับ
การปักเข้าไปเนี่ยก็มีผลอยู่ด้วยถูกไหมฮะ
แน่นอนครับ ก็คือเวลาเราจะเอาเส้นผมปักลงปลายทาง มันต้องมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับที่จะต้องเอาลงผิวปลายทางซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้มันก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องรากผม
ครับ
แล้วก็เอาลงสู่ปลายทางให้กราฟผมนั้นเกิดความบอบช้ำให้น้อยที่สุด ฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้อุปกรณ์พวกนี้มีปัจจัยที่ส่งผลตรงนี้อย่างสูงเลยครับ
รวมถึงคนที่ช่วยแพทย์ถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างเช่นเราทำผม
อือฮึ อา ถูกต้องครับ อือฮึ
หนึ่งพัน กราฟ สองพัน กราฟ สามพัน กราฟ มันยากมากที่จะทำให้ direction หรือว่าทิศทางในการปลูกเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันหรือว่าเป็นธรรมชาติ
อือฮึ ครับ ตรงนี้จะต้องมีความรู้เลยครับว่า เส้นผม ณ บริเวณโซนนี้จะต้องชี้ไปทางไหน นอนประมาณไหน กี่องศา ปัดซ้ายปัดขวาอะไรยังไง พวกนี้ต้องมีความรู้ที่แม่นมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนงานหนึ่งงานที่ออกแบบให้กับคุณคนเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องแล้วครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออยากให้ทุกคนนะครับตระหนักกันเอาไว้นิดนึงว่าการปลูกผมเนี่ยเราทำได้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกในสิ่งที่มันคุ้มค่าแล้วก็มีราคาที่สมควรจ่ายดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เหมาะสมกับคุณไม่เหมือนกับบางที่ดีกว่าเนาะบางที่หลายๆคนอาจจะเคยมาหรือว่าเคยได้ยินมาว่าปลูกผมที่ตุรกีเพราะว่าเราเคยเจอเคสที่เคยไปปลูกที่ตุรกีเป็นคนไทยไปไปปลูกที่ตุรกีนะครับแล้วก็บินกลับมา
อือฮึ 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 ครับ
ซ่อมกลับมาทำครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย
อือฮึ
ถามคุณหมอหน่อยว่าพอเราเจองานอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะที่เป็นแพทย์แล้วก็ให้บริการด้านการปลูกผมด้วย
อือฮึ เห็นไรนี่คือหงุดหงิดนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือถ้ามาวางแผนดีตั้งแต่ต้นน่ะ มันจะไม่มีครั้งที่ สอง ง่าย ๆ แบบนี้
อืม
เพราะว่าเวลาเราปลูกผมครั้งที่ สอง หรืองานแก้ในครั้งต่อ ๆ ไปที่มันไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว ไอ้ตัวต้นทุนที่เราจะเอาไว้ใช้แก้ไขงานน่ะมันน้อย
ครับผม
ในบางครั้งคือปลูกพื้นที่เสียกว้างเลย แต่คือผลลัพธ์ออกมานี่คือไม่สวยเลย ห่างแต่ละเส้นนี่ห่างกันเป็นโยชน์เลย แล้วพอจะมาให้เราแก้ไขงานให้ แล้วมีเงื่อนไขประมาณว่า ขอผมแน่น ๆ เต็ม ๆ ที่สุดเลยนะ แต่คือต้นทุนผมมันน้อยมากแล้ว ก็ต้องมานั่งคุยนั่งวางแผนกันยกใหญ่เลยครับ
อืม
ที่ว่าเพื่อที่จะได้แก้ไขงานให้มันออกมาอยู่ตรงกลางที่เป็นที่พอใจทั้งฝั่งหมอ แล้วก็ฝั่งคนไข้ ตรงนี้ก็จะมีความยากเกิดขึ้นครับ
ดังนั้นเนี่ยเลือกตั้งแต่แรกครับเลือกในสิ่งที่คุณสามารถจ่ายได้
อือฮึ ครับผม
ดีที่สุดที่คุณทำได้ดีกว่านะครับอยากให้แยกแยะเรื่องความแตกต่างระหว่างสองแบบนี้แล้วกันนะครับนึกไม่ออกนึกถึงโอมากาเสะแล้วก็บุฟเฟ่ต์แล้วเป็นบุฟเฟ่ต์ที่แบบไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ราคาดีคุณภาพเนื้อดีด้วยนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ที่ราคาคุณภาพไปทางเดียวกันครับคือน้อยนะครับก็ให้คนทางบ้านเนี่ยลองจินตนาการไม่มีความรู้การแพทย์ไม่เป็นไรครับแต่เราเชื่อว่ามีความรู้การกินแน่นอนนะครับแล้วเคยกินกันแน่นอน
อือฮึ ครับ ใช่ อือฮึอือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ อาแน่นอน <chuckles>
ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับฝากทุกๆคนเอาไว้ว่าเวลาเราจะเลือกการปลูกผมนะครับหนึ่งเลยครับคือคุณหมอมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญจริงหรือเปล่า
ครับ อือฮึ
ผู้ช่วยแพทย์เป็นยังไงนะครับคลินิกมีมาตรฐานไหม
อือฮึ
ห้องผ่าตัดมีมาตรฐานไหมอุปกรณ์เครื่องมือเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ ผลลัพธ์ที่ทำมาประสบการณ์เป็นอย่างไรบ้าง อยากให้ดูความเข้ากันของสิ่งเหล่านี้แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาสนใจอยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาผมบาง ศีรษะล้าน ผมร่วง หรืออยากจะปลูกผมนะครับ เชิญได้ที่ BEQ Hair Center กับคุณหมอดนัยธรรมพิบาลได้เลยครับ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับ ว่าอยากจะปลูกผมแบบบุฟเฟ่ต์หรือจะ tailor-made สำหรับคุณคนเดียว คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณได้ครับ